อ่าสวัสดีครับผมหำ
สวัสดีครับ ผมและ
เอ็นร่วมกันวะหำ
และ
เอาเจ้าไปได้ยี่บ่พี่มาเนี่ย
บ่เราว่างอยู่เป็นหยัง
เอาห้องออกไปเฮ็ดโคมซอยพี่วะ
เอาเอาเราเฮ็ดไปไส
เอาเพิ่นเฮ็ดขึ้นผู้ในบุญผู้
เอาไปก็ไปตัวเฮาไหมคู่ฮูดไดโออยู่ไหมไปเฮาลุก
ไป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  ไอ้นั่นเนาะ
โคมหยังล่ะหำ
โคมลม
มันเป็นจังได๋เนาะบ่เคยเห็นจักเที่ยวะ
โอ้เพิ่นก็เอาถุงพลาสติกนี่นะเฮ็ดล่นไฟเฮ็ด
เฮ็ดจังไดวะ
ไว้สอนอะไรที่พาไปเฮ็ดดอกนา
โอ้ยบ่เข้าท่าติหำไปซั่นไปเฮา
ไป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 
เบิ่ง นมัสการหลวงพี่
อ่าเจริญเจริญพากันไปยังล่ะ
ไปพาเพิ่นแลมาไอ้เฮ็ดโคมครับ
เออดีดีเดี๋ยวสิพาเฮ็ดดอก เบิ่งด้าเดี๋ยวหลวงพี่สิบอกวิธีการเฮ็ด ตัวนี้เฮาสิเอาสิบสองเมตร อีกทั้งใต้เฮาก็เอาสิบสองเมตรคือกันตัวความอ้วน มันเฮาเอาห้าเมตรใครอยู่ดอกเทิงหำเทิงแหล่เข้าใจเอาเดี๋ยวสิพาเริ่มเฮ็ดบาดนี่
ครับ
ตาหำแหล่ลุก เฮาต้องตัดก้นมันออกก่อนเพราะว่าเฮาสิได้เริ่มเฮ็ดเฮาต้องตัดถุงพลาสติกก่อนอันดับแรก เออเฮาจังสิได้ต่อกันส่วนนี้ให้มันทอกัน
ครับ
แล้วเฮาพับลงจับไว้แน่นๆดึงดึงตึงแล้วใส่ไฟ คอยเลียดไปเทียละหน่อย
มันอยู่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 บ่ครับนั่น
ฮะ
อยู่อยู่บ่
เฮาต้องลองเบิ่งอยู่บ่อยู่นั่น
สีเกิ้งบ่
จังสั่น
อืม
แน่นปิ๊กบาดนี่
เขาท้าเด้อหลวงพี่
เออ นั่นละเอาแหละเฮ็ดลองเบิ่งดูเฮ็ดเป็นบ่เท้า ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อ้าว มันคือใหม่แล้วแต่หลวงพี่
โอ้ยเหลียเอ้ยเหลีย
ตายแล้วครับมันนี่เฮ็ดจังได๋เฮา
โอ้โอ้ย จับตึงๆคือเพิ่นมาแล้วนะ
ว่า
ยามบอกเบิ่งกับบ่เบิ่ง
จังซี่ติหลวงพี่
เออมือลูบไปนั่นละบาดนี่
เฮ็ดจังไดครับนี่ร่องบ่
ดึง มาหำและสิพาเบิ่งบาดนี่ว่ามันใหญ่ปานใดบาดนี่เฮ็ดแล้วแล้วบาดนี่เอาเอาลงใส่เบิ่งบาดนี่เอาลงเขาเบิ่ง
ไงบ่เหลีย
ใหญ่อยู่หำอ๋อใหญ่คักใหญ่แน่แท้ คนเขาไปอยู่หมดบ้านตัวนี้ไหม
ไงบ่เหลีย
ใหญ่อยู่หำ เฮาสิไปแม่นค่อยจะขึ้นมันใหญ่คักปานนี้
ไปมื้อแลงสิพาไปปล่อยดอกหน้า ฮัลโหลเหลีย มาเมียเมียทำนี่นี่ อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่ เออ มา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  โอ้โอ้ โอ้ยบ่ได้เบิ่งนำกันทำเนาะอ๋อ ครับครับปิดท้ายละครมาดิ เรื่องหยังเรื่องหยัง
จะใครเอาขึ้นมานำใส่สังฆทานเนี่ย
ตำราตาคุยอ๋อโอเคโอเคครับครับเดี๋ยวผมปล่อยเพื่อปล่อยเพื่อ
กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน แม่หน้ามน จึงไม่มอง เราคนจนไรเงินไรเงินไร สาวเขาไม่มองก็เราจน กระเป๋า คนรวยรวยเขาคงซื้อน้องด้วยเงินแสน เรา
แต่เบอร์นี้เขาได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปได้เก็บรักษา ลง